สวัสดีค่ะบิวนะคะเซลล์คอนโด The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำ10 อาชีพเสริมที่น่าสนใจในช่วงปีใหม่นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะร้องเพลงเล่นดนตรีสดค่ะ ลองเรียก skill การร้องเพลงของคุณกลับคืนมานะคะ บางคนอาจจะมีวงดนตรีกับเพื่อนที่ทำเป็นอาชีพอยู่แล้วนะคะ ลองเปิดรับมินิคอนเสิร์ตจัดเล่นแสดงตามร้านอาหารหรือตามบ้านนะคะ นอกจากจะได้เงินแล้วยังได้ปาร์ตี้ไปด้วยพร้อมๆกันค่ะ อย่างที่สองนะคะทำอาหารจัดเลี้ยงค่ะ ลองโยนหินถามทางไปในไลน์กลุ่มหมู่บ้านนะคะ ว่ามีบ้านไหนที่ต้องการคนทำอาหารช่วงปาร์ตี้ปีใหม่หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นผูกปิ่นโตไว้ช่วงที่ร้านอาหารต่างๆ อาจจะหยุดค่ะ ต่อกันที่งานที่ 3 นะคะ รับกินข้าวค่ะ ช่วงวันหยุดปีใหม่บางคนอาจจะไม่มีเพื่อนไปเที่ยวไปกินข้าวนะคะ การรับงานกินข้าวแบบไปเป็นเพื่อนก็เป็นอาชีพแนวใหม่ที่มีแอปพลิเคชันต่างๆ รองรับนะคะ แนะนำว่าควรนัดกันไปเป็นกลุ่ม หรือไปในที่สาธารณะจะปลอดภัยกว่าค่ะ งานที่ 5 นะคะ งานดูแลสวนค่ะ เจ้าของบ้านบางคนเขารักต้นไม้เท่ากับลูกๆเลยนะคะ และเขาก็ต้องการคนช่วยดูแลรดน้ำต้นไม้ในสวนค่ะ หากคุณอยู่บ้านตลอดปีใหม่ก็อาสาเป็นเพื่อนบ้านที่รับจ็อบช่วยดูแลตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับอีก 5 อาชีพ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันใน EP ต่อไปนะคะ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจคอนโดดีๆนะคะ แนะนำคอนโดอย่างคอนโด The Livin Ramkhamhaeng นะคะ สามารถเข้าชมโครงการได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นของทุกวันค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 1.83 ล้านบาทนะคะ จองเพียง 5,000 บาทค่ะ เราพบกันที่คอนโด The Livin Ramkhamhaeng นะคะ สวัสดีค่ะ